สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ รีวิวนะครับ รีวิวตัวแปลง สายชาร์จนะครับตัวแปลงไอชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ ผมสั่งมาใส่ในรถไถอีเซกินะครับ เพราะว่ามันมี อุปกรณ์ต่อให้เรานะครับ ผมก็ลองเลยสั่งมา เดี๋ยวมา แกะดูกันเลยครับ ผมสั่งมาในราคา อ่า เท่าไหร่นะยี่สิบหกบาทนะครับยี่สิบหกบาท ก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ช่วงลดราคา เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผม มุมกล้องมัน มันจะมืดไปนิดนึงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมหาหามุมที่มีแสงสว่างเพื่อนจะได้มองเห็นนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย อืม โอเค มุมนี้ได้อยู่ เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยครับว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะ ผมสั่งมาในราคา ยี่สิบหก บาท ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ปกติมันจะราคาร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ ไว้เสียบในรถยนต์นี่แหละครับ เนี่ย เป็นแบบนี้ มันเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ สามารถเสียบในรถยนต์ได้ แต่ผมเห็นรถไถผมมีตัวต่อ ผมก็เลยสั่งมา มาลองดูนะครับ มันมันจะมี ตัวดิจิตอลบอกด้วยนะครับว่ากำลังไฟเท่าไหร่ที่จะเข้าเข้าชาร์จในโทรศัพท์เรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กมันก็เลยยังมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูว่าเสียบปลั๊กแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงต่อตรงตรงไหนนะครับ เดี๋ยว ไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลย นี่นะครับ เป็นรถไถรุ่น Iseki เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ เดี๋ยว ผมจะมา เสียบดูนะครับ เพราะว่าผมสั่งมาแล้ว มันจะมีเขาจะเขาจะต่ออุปกรณ์มาให้เราเผื่อเราไปไร่ไปนานะครับ เผื่อแบต โทรศัพท์หมดไรหมดเนี่ยครับ เป็นตัวแปลงนะครับ เพื่อต่อชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรถไถให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันเผื่อ ให้คนไหนสนใจ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่า อยู่ตรงไหน นี่ครับช่องมันอยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นไหมครับนี่ นี่ครับเขาต่อมาให้ สะดวกสบายครับสำหรับ เผื่อไปไร่ไปนาแล้วแบตหมด นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแล้วเปิดสวิตช์ดูนะครับ เดี๋ยวเสียบลองกันเลยครับว่าเป็นยังไง อืม ขึ้นแล้วครับ เห็นไหม เห็นกันไหมครับ โอ้โอเคครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับ เขาจะบอกกำลังไฟด้วยว่า กำลังไฟมีเท่าไหร่นะครับ เราสามารถอันนี้ได้ นี่ครับ พอเลิกใช้แล้วก็ ก็ถอดออกแค่นั้นเองครับ ทุกวันนี้รถไถก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้แล้วนะครับนะ ง่ายสะดวกสบายครับ ถอดออกก่อนครับ เดี๋ยว วันไหนที่เราไปสวนเราค่อย ค่อยเอามาใส่ เวลาแบตหมดฉุกเฉินครับเผื่อ เผื่อไปไล่ไปสวนแล้วแบตหมดโทรศัพท์หมดติดต่องาน ก็จะได้อันนี้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง รถไถกันครับว่าจะ เสียงเพราะไหม คลิปนี้เป็นการรีวิวอันนี้นะครับแต่ถ่ายรถไถให้ดู โอ้ อันนี้ผมถอด ถอดอุปกรณ์ต่อพ่วงออกนะครับถอดผานผานออกผมจะไปใส่โรตารี่ ผมก็เลยว่าจะไป ปั่นนานะครับ พอดีกลัวแบตหมดก็เลยซื้อตัวนี้มาแปลง เนี่ยครับไปชาร์จโทรศัพท์ในรถ พอดีเขามีต่อมาให้พอดีครับ เสียงรถไถจะดังรบกวนนิดนึงนะครับ สวยอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ เผื่อใครที่สนใจจะซื้อนะครับ สนใจจะซื้อตัว แปลงชาร์จโทรศัพท์นะครับ สรุปแล้วว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ลองชาร์จดูมันก็ได้ใช้ได้เพราะไฟมันโชว์แล้วครับ ก็ ให้เป็นประโยชน์ก็มากก็น้อยนะครับเผื่อใครสนใจ ก็ลองซื้อหาดูได้ผมสั่งในแอป Lazada นะครับ ในราคา ยี่สิบหก บาท ช่วงโปรโมชั่นลดราคานะครับปกติจะราคาอยู่ที่ร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับร้อย ห้าสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้แหละครับไม่เกินเนี่ย ก็ลองหาซื้อหาดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป คลิปนี้ก็ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ผมจะ มารีวิวไอ้ตัวนี้สายชาร์จนี่ครับ จะทดลองชาร์จให้ดูนะครับว่า มันใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวผมลองเสียบดูนะครับกับแท็บเล็ตดูนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ลองแล้วว่ามันไฟมันจะเข้าไหมนะครับนะ เมื่อกี้ผมถ่ายรีวิวไอ้ลองแค่เสียบปลั๊กดูเฉยๆผมยังไม่เสียบตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวมาเสียบดูว่าไฟมันจะเข้าไหมครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ โอเคนะครับ ไฟเข้านะครับ เห็นกันไหมครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ สถานะการชาร์จแบต นี่นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นกำลังชาร์จอยู่ เพื่อนคงเห็นเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมดูใกล้ๆ สูบแล้วคือใช้ได้อยู่นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสามแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็ ใช้ได้ทั้ง ยู เอส บี Type C นะครับ ที่เป็นหัวตัวชาร์จรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมถอดออกกันแล้วกันเนาะ โอเคครับ สรุปว่าใช้งานได้นะครับ